ของเพิ่งเข้าใหม่ด้วยใช่ไหมคะพี่แพน
ใช่ครับนะครับร้อนๆเลยนะครับเพิ่งเข้าเมื่อเช้าเนาะ
นาน ครับผม
ก็เลย รีบมารีวิวเลยนะครับ
นะคะ หยิบเป็น type 70
ใช่ครับ
ขึ้นมานะคะแต่ละ ประเภทเนาะการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะผม แล้วก็วันนี้เรามีตัว ที่แบบน่ารักด้วยนะคะ ตัวที่น่ารัก
ครับผมไซส์มินิเนาะ
ไซส์มินินะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเนาะ เหมาะแก่การเป็นของขวัญ หรือเก็บสะสมมากๆเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันเนาะ ตัวนี้
ใช่ครับเนาะ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงแบรนด์ Stabila เนี่ยเขาแบบว่า อยู่มาแบบ ยาวนานมากๆนะครับ
ครับผม นานมาก
โดยที่ใช่ครับผลิต ในเรื่องของระดับน้ำเนี่ยนะครับ มีทั้งความแม่นยำความทนทานนะครับ
แม่นยำเที่ยงตรงทนทาน
ใช่ครับ
ครับ
ยังเอาเทคโนโลยีวิศวกรรมนะครับ
ครับผม
ในการ ทำโครงสร้างด้านในเนี่ยนะครับ
ครับ วัสดุแข็งแรงมากนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
ดูไม่ได้แบบบอบบางนะคะเนาะก็ อย่างที่เคยรีวิวไปตอนแรกเลยถ้าลูกค้าชมแล้วเราก็เคยพูดไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็แบบว่า มีทั่วโลกเนี่ยประมาณ 80 ประเทศเลยนะครับที่ เขา นำแบรนด์ของเขาเนี่ยครับเข้าไปขาย เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ
ครับ
ทั้งแม่นนะครับทนทานนะครับ แล้วก็ทันสมัยนะครับ สามารถ ใช้งาน ได้ในหลายๆรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นช่างปูนช่างไฟนะครับ มีหมดเลยเรียกว่าครอบคลุมเลย
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่ม เป็น ประเภทละกันนะคะ
ครับ
ก็เราอยู่กับ ไทป์ 70
ใช่ครับเนาะ
นะคะ เนาะก็มีหลายไซส์มากนะคะ
ไท 70
แล้วก็ หลากหลาย การใช้งาน
ใช่ครับ
เนาะ อันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะลูกค้าเนาะแล้วเราก็เลยหยิบมารีวิวเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าลูกค้า สนใจก็ลองดูเนาะ
อืมครับ
เริ่มจากตัวไหนดีคะพี่แพน
นะครับ ก็ ตัวนี้แล้วกันนะครับ
ตัวเล็กเหรอคะ
ครับอันนี้ เรียกว่าพกพาง่ายนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการที่จะ พกติดกล่องเครื่องมือนะครับ ลูกค้า ไซส์นี้นะครับ ใช้งานหยิบจับออกมาใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ยัง พกเก็บ ได้ง่ายด้วย ตัวนี้ก็จะ มีระดับน้ำมาให้ทั้งแนวตั้งแนวนอนเลย ใช่ครับเนาะตัวนี้ก็ความยาวอยู่ที่ 22 เซนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว Type 70 เนี่ยมัน จะเหมือนกับเป็น ระดับ Type ที่แบบว่า standard นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่งานติดบ้าน แล้วก็ เริ่มต้น พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะเป็นสำหรับแบบ type ที่สำหรับ การเริ่มต้นนะครับ ใช้ระดับน้ำนะครับ นี้แต่เขาก็ คิดมาให้มันใช้ได้หลากหลายทางเหมือนกัน ถ้าตัวนี้ก็อเนกประสงค์เลยนะครับ พกพาง่ายนะครับ เก็บในกล่องเครื่องมือนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว
70 TM ป่ะคะ
ตัวนี้ใช่ครับ 70 TM นะครับ
มีแม่เหล็กมาให้ด้วยนะคะพี่แพน
ใช่ครับนี่ครับ แถบแม่เหล็ก ดูได้จริงนี่ครับ อันนี้เป็นแถบแม่เหล็กตรงนี้ทั้งแถบเลย
ถ้าเกิดอยู่ในมุมแคบนี่ก็คือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ ใช้ในที่แคบ
ขนาดกระทัดรัดเนาะแล้วก็ ง่ายต่อการใช้งาน
ใช่ครับ
แถมให้มาทั้งแนวตั้งแนวนอนด้วยนะคะ
โครงสร้างด้านในเขาก็ ทำมาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีพลาสติก ป้องกันการกระแทกด้านข้างด้วยนะครับ
ค่ะ
เผื่อมีการตกหล่นอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ Stabila นะคะเป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันนะลูกค้า
ใช่ครับเนาะ
ครับส่วนตัวที่พี่แพนถืออยู่นะคะลูกค้าราคาเนาะจะอยู่ที่ ราคา530 บาทครับผม
530นะครับ ไซส์นี้เลย ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
ครับผม
เนาะก็จะเหมาะสำหรับงานทั่วไปนะครับ นี่เลยนะครับ ไซส์ 70 ตัวนี้
คล้ายกันไหมคะ
นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ของตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆรุ่นแตกต่างกันที่ความยาวเลย
ตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กมาให้นะคะลูกค้า
ใช่ครับ
แ
เป็นแบบธรรมดาเลยนะครับน้องหนิง
ต่ให้ระดับน้ำมาทั้งแนวตั้งแนวนอนด้วย
เหมือนกันเนาะ ใช้ได้ทั้ง แนวตั้งแนวนอน
เป็นไทป์70นะคะของหนูจะยาว60เซน เท่ากันไหมคะของพี่
ใช่ครับ ตัวนี้40ครับ
อ๋อ ก็คือต่างกันที่ความยาวเฉยๆแค่นั้นนะคะลูกค้า
ใช่เลย นะครับ
เนาะ
นี่เลย
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะอันนี้เป็นแม่เหล็ก
ครับ อันนี้เป็นแม่เหล็กเนาะ
ผม
โอเคน่าจะมีตัวนี้เนาะที่มีความยาวเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับน้องหนิง
ตัวนี้อ่ะ ไม่ใช่
อันนี้ ช่างไฟเนาะนี่ครับ
ไม่ใช่
นี่เลย ปึ๊บแล้วก็อันข้างหลังสุดครับน้องหนิง นี่เลยมา น้องหนิงวาง จับตรงนี้จับให้ดี นี่เลยครับเนาะอันเนี้ยนะครับต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันธรรมดาเลยนะครับ แต่ต่างกันแค่ ความยาวเนาะ
ครับผม ค่ะก็ดูค่ะเปรียบเทียบกันนะคะต่างกันที่ความยาวเนาะแล้วก็ให้มาทั้งแนวตั้งแนวนอนหมดทุกไซส์เลยนะคะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นยาว40 เซน60 เซนนะคะ120 เซนหรือ200เนาะก็คือให้มาทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะแล้วก็อยู่ที่ลูกค้าใช้งานว่า อยากใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ร้านเราก็ของเข้าแล้วเนาะก็รีบมาจับจองกันเพราะว่าขายดีมากลูกค้าแล้วก็ถ้าหมดเนี่ยก็อาจจะต้องรอเวลาของเข้าหน่อยเนาะเพราะว่า เราเนี่ยส่งตรงมาจาก เยอรมันเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สินค้าเนี่ยคือเพิ่งเข้าตั้งแต่เมื่อเช้าเลย
ครับผม ใช่ค่ะนี่จับแล้วร้อนมากเลยนะคะพี่ไมค์บอกตรงๆเนาะ ก็ ราคาก็เดี๋ยวหนูเช็คราคาให้สักครู่นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้เนาะก็จะประมาณ700กว่าบาทนะคะลูกค้า ดู นี่เลยนะคะ แล้ว Stabila นะคะลูกค้าเขาดีตรงที่ว่าสินค้าของเขาเนี่ย ซีลพลาสติกมาให้เนี่ยทุกตัวเลยเนาะป้องกันรอยขีดข่วน มาให้เนาะระหว่างขนส่งอะไรเงี้ยก็คือเขาใส่ใจมากๆเนาะนอกจากวัสดุเขาจะดีแล้วนะคะการใส่ใจลูกค้าก็ดีเช่นกัน
ใช่ครับ
อันนี้หยิบมาจากตรงนี้ลืม
<laughs> ไม่เป็นไรครับตรงนี้อยู่ตรงนี้เนาะเมื่อกี้บอกขนาดไปหรือยังเอ่ย
ครับผม โอเค บอกเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อมีสูงสุด2เมตรเลย
ใช่ครับ โอเค
นะครับ type 70แบบธรรมดา
ครับผม
ทีนี้เรา ขยับขึ้นมาดูฟังก์ชันอื่นๆครับ
ค่ะ
ตัวไหนก่อนดีครับน้องหนิงเอาแม่เหล็กช่างไฟเนาะโอเค
ไฟก่อนไหมคะ เอาข้างล่างให้หมดก่อนละกัน
โอเคนะครับ
ได้ค่ะ
ช่างไฟนะครับ
ครับผม
น้องหนิงหยิบอันเล็กมา
ตัวเล็กนี้เลยครับ
ใช่ครับเนาะ
ตัวนี้
แล้วก็
หนูขอดูความต่างนิดนึง
เนี่ย อันนี้ฟังก์ชันเดียวกันครับน้องหนิง
ครับผม
นะครับ แตกต่างกันที่ความยาวเหมือนเดิม
ให้มาแนวตั้งแนวนอนเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับเนาะเขาก็จะบอกมาเลยนะครับ
ว้าว
type 70นะครับ electric
โอ้สำหรับช่างไฟ
นะครับ ใช่ครับเนาะ
เนาะ ตัวนี้นะคะจะยาว 43 เซนค่ะพี่แพนของหนู
ใช่ครับ ตัวนี้เมตร20 120เซนนั่นเองนะครับ
ครับผม
นี่เลยนะครับแล้วก
โอ้มีนี้มาให้ด้วย
็ ใช่ครับเนาะมีจุด ให้ mark จุดก่อนที่จะเจาะเนี่ยนะครับ แล้วก็มีระดับมาให้เลยนะครับเป็นระดับที่เป็นสากลนะครับเป็นระดับแบบมาตรฐานเลยเนาะ
ตรง ครับ
ไม่ว่า
แม่เตงบอกว่าคุณธนุวัฒน์บอกว่าใช้ดีมากครับ Stabila
อ๋อขอบคุณคุณธานุวัฒน์มากนะครับผม
ครับผมขอบคุณ ครับผมเนาะลูกค้าน่าจะเคยใช้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ ลูกค้าคะตอนนี้เรามีพวงกุญแจ Stabila เข้ามาแล้วนะคะน่ารักมาก
<laughs> ครับผม เหมาะเป็นของฝากมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ลูกค้าเห็นไหมคะว่าตรงนี้เขาให้ เซนติเมตรมาด้วยใช่ไหม
มีหน่วยเป็นเซนติเมตรครับ
ลูกค้าเห็นไหมคะ
ไม่ว่าใช้เป็นไม้บรรทัดได้เลยนะครับ
ครับผมแต่ตัวเล็กตัวสั้นเนี่ยจะไม่ได้ให้มานะคะพี่แพน
ใช่ครับไม่มีตัวหน่วยเซนใช่ไหมครับ
ดูแล้ว ใช่ครับผม
ครับ
แต่ก็ให้ไอ้ตรงนี้มาที่ไว้
ไว้ mark จุด
วัดใช่ไหม ใช่
ใช่ครับ
มาจุด
ครับ
ขอโทษลูกค้าเลยนะคะแสงมันจะเข้านิดนึงมันจะสว่าง
แสงวูบวาบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แสงมันจะสว่างมาก
หน้าส้มเลยเหรอคะ
เหลืองขาวไปเลยค่ะ
หน้าเหลืองเลยอะค่ะว้าว
อ๋อนะครับ
ได้เลยค่ะ
สะท้อน
ลูกค้าอยากเห็นใกล้ๆก็บอกมาได้เลยเม้นมาได้เลยนะคะ
ใช่
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยเนาะที่แสงมันอาจจะวูบวาบไปนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับผม
โอเคค่ะดูพอหนูจับแล้วเนี่ย มันก็แข็งแรงสมกับที่เขาเนี่ย บอกไว้นะคะ <laughs> การันตีเอาไว้เนาะ
อืม ใช่ครับเนาะ
เนี่ยแข็งแรงมากแล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักเลย
นะ ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อันดับต้นๆเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ถ้า ลูกค้าได้มีโอกาสได้แบบศึกษาข้อมูลตัวประวัติ Stabila เนี่ยโอ้โหถ้าได้เห็นตัวระดับน้ำตัวคลาสสิกเนี่ย
ค่ะ อือหือ
ตัวรุ่นแรกๆนะครับ เป็นแบบว่าโชว์ลายไม้เลยนะครับ
โอ
สวย้มากๆนะครับ เนาะ
อันนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วเนาะ ยังไงคะ
อันนี้เขาก็ปรับ ขึ้นมานะครับให้มัน
อืม
ใช้ได้ทนทานมากขึ้นนะครับตัววัสดุก็แข็งแรงนะ
ครับ
อันนี้เมื่อกี้ช่างไฟไปแล้วเนาะน้องหนิงแจ้งราคาหน่อยไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูหาราคาสักครู่
ครับผม นี่เลยนะครับลูกค้า ตอนนี้คือของเข้ามาใหม่นะครับ ต้
จับแล้วร้อนไหมคะ
องบอกว่า <laughs> นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ค่ะ ของเข้ามาใหม่ทางไงนะคะพี่แทน ต้องบอกว่า
เข้ามาเลือกหน้าร้านนะครับ
ใช่ค่ะ
จะได้แบบว่าสัมผัสนะครับตัวจริงเนาะ
นึงนะคะนี่
ตัวช่างไฟเนี่ย ตรงนี้นะครับเขาก็ให้ยางกันลื่นมาด้วยนะครับ พลาสติกกันกระแทกก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ เพิ่มฟังก์ชันกันลื่นตรงนี้มาด้วยนะครับ เวลาเราไปวัดนะครับหรือว่า จะไปทาบกับผนังเนาะตัวนี้จะช่วยยึดเกาะนะครับ
ค่ะตัวระดับน้ำตัวนี้นะคะ16135ตัว43เซมตัวนี้เนาะ
ครับ
จะอยู่ที่ 1,160 บาทค่ะพี่แพน เดี๋ยวหนูหาตัวยาวสักครู่นะคะ
ครับผม 1,100 เองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นะครับ
อันนี้หนูขอดูรหัสหน่อยค่ะพี่แพน
ตัวนี้เป็น16136ครับ ตัวยาวเนาะยาวขึ้นมาเป็น120เซน
ตัวยาวตัวนี้นะคะ1,570 บาท
นะครับ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพเนาะ
ใช่ค่ะไม่แรงเลย
ใช่ครับเนาะ
เนาะ ต่อไปค่ะ
ครับเอาสลับ
อ้าว
<laughs> นะครับผมเดินมาหาน้องหนิงนะครับน้องหนิงเดินไปข้างหน้า
ค่ะ หนูมองไม่เห็นว่าตัวไหนไปแล้ว
ทีนี้น่าจะเหลือตัว
แม่เหล็ก
แม่เหล็กและก็เนี่ยฮะ
กรอบรูปอู้
ตัวนี้ เหมาะมากๆนะครับสำหรับ
ครับผม
ลูกค้าท่านใดนะครับที่ ชอบในการตกแต่งบ้านเนาะ
ครับ
ตัวเนี้ยเขาจะให้ตัว ยางพลาสติกตรงนี้นะครับเอาไว้เป็นไกด์นะครับเลื่อนตัวนี้สามารถลูดไปลูดมาได้นะครับ
อืม
แล้วก็เช็คความเที่ยงไปในครั้งเดียวกันเลยนะครับจบในครั้งเดียวนะครับก็คือสามารถ mark จุดได้นะครับตรงนี้เนาะ เขาให้ฟังก์ชันนี้มานะครับ ถ้าเราจะสมมุติว่าจะติดชั้นแขวนนะครับหรือว่าติดรูปนะครับประดับตกแต่งอะไรต่างๆเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ยค่อนข้าง รูดมาให้ได้ตำแหน่ง แล้วก็ตั้งขึ้นไป นะครับแล้วก็ดูระดับน้ำตรงนี้ให้ตรงแล้วก็มาร์กจุดไว้ได้เลย
ครับผม
ไม่ว่าจะ ติดตั้งราว รูปถ่ายนี่ก็ ดี ครับผมเนาะ ใกล้แล้วฮะเนาะ อันนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบตกแต่งบ้าน
ครับ
นะครับเขามีหน่วยมาให้นะครับก็เป็น เซนติเมตรตรงนี้เลย ไปกันต่อเลยครับน้องหนิงนะครับ
ครับแม่เหล็กค่ะ
แม่เหล็กนะครับตัวนี้จะเป็นตัว
แม่เหล็ก
Type 70 -M
อ่า
M ก็คือตัวแม่เหล็กเนาะ
ตัวนี้ต่างกันแค่ความยาวเนาะ
ใช่ครับ นะครับ แตกต่างกันที่ความยาวนะครับ
หนูหน้าส้มเลยค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวเล็ก
ค่ะ
ตัวนี้30เซนนะครับตัวนี้จะมีแม่เหล็กอันเดียวนะครับคือตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าเป็นแม่เหล็กที่
ครับผม อ๋อ
แรงดึงดูดสูงเลย นะ
โอ้โห
<laughs> ครับ
ค่ะส่วนของหนูนะคะขออนุญาต
ใช่ฮะ ได้ครับ
ของหนูเป็นขนาด60เซนนะคะก็คือยาวขึ้นมาเนาะแล้วก็ให้แม่เหล็กเนี่ยมา2แถบแบบนี้เลยนะคะก็คือ ฟังก์ชันคล้ายกันเนาะอุ้ยมีอันยาวกว่านี้อีก
เหมือนกันครับอันนี้ยาว
อ่ะหนูลองดูให้
ยาวขึ้นมาอีกนะครับอันนี้คือ1เมตรเลยนะครับ100เซนนะครับ
โห
โอ้ระวังนะครับน้องหนิง <laughs> นะครับ เดี๋ยวล้มโครมครามลงมานะครับ
อ๋อมันตั้งได้ครับผม
ใช่ครับเนาะ ตัวนี้ มี2อันนี้มีถึง4เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แรงดึงดูดสูงเหมือนเดิมนะครับ
ครับ อันนี้กี่เซนคะ
ตัวนี้100ครับ
1 เมตร
1 เมตรนะครับยางกันกระแทกด้านข้างก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับผม นี่มีเหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ระบบวิศวกรรมที่ support ตัว แท่ง ตัวระดับน้ำเนี่ยนะครับเขาก็ใส่มาครบเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เขาก็จะ การันตีมาเลยนะครับ10 ปีนะครับ
โอ
ตัวนี้นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วครับเนาะลักษณะของตัวแท่งเนี่ย
้
จะคล้ายๆอันนี้เลยนะครับ เขาจะมาเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับแล้วค่อยมา เจาะเข้าไปเนาะอันนี้ไม่ได้แบบว่า ฝังเป็นหลอดเล็กๆเข้าไปนะครับ ตัวนั้นจะ
อ๋ อ
อาจจะมีโอกาสรั่วง่ายกว่านะครับแต่ตัวเนี้ยเขาทำแบบว่าแน่นหนาเลยนะครับ เฉพาะตัว ลูกน้ำข้างในเนี่ยนะครับ ลูกน้ำข้างในเนี่ยนะครับ ตัวสารข้างในเนี่ย
ค่ะ
ครับเขากล้า ไม่รั่วไม่ซึมนะครับไม่ซีด นี่เลยนะครับ
เขา
ถ้าไม่ดีจริง
มั่นใจในคุณภาพของเขามากๆนะคะขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับเนาะ ใช่ครับเนาะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวไทย70เนาะ เดี๋ยววัน ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาขยับขึ้นไปนะครับ
วันต่อไปค่ะ
ทีละรุ่นทีละไทยนะครับ
ครับ
อันนี้ไทย70เนาะโครงสร้างก็จะอาจจะเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ พื้นๆเลยนะครับ แต่วัสดุ ทนทานแน่นอนนะครับแข็งแรงมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ แข็งแรงนะคะแล้วก็ ราคาก็เหมาะสมกับคุณภาพด้วยเนาะ
ใช่ครับเนาะ
ถ้าวันนี้ลูกค้าเนี่ยชมคลิปนี้ไปแล้วนะคะแล้วสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้หรือเข้ามาชมหน้าร้านก่อนก็ได้นะ
ใช่ครับ
ของเพิ่งเข้า ใหม่ๆเลยค่ะลูกค้า
ครับ
ก็คือพร้อมช็อปแน่นอนวันนี้สิ้นเดือนแล้วด้วยนะ <laughs> ค่ะ
ครับ สดๆร้อนๆนะครับสตาร์ท ด้วยปลายปีกัน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะครับสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับเข้าไปสั่งทางหน้าเว็บไซต์เลยก็ได้นะครับหรือจะ add ไลน์นะครับเข้าไปถามแอดมินก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
@itoolmart ได้เลยนะครับก็จะเป็น ไลน์ ออนไลน์ของ iToolMart เองนะครับ
ค่ะ ครับ
หรือลูกค้าอยากมาสัมผัสของจริงนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่หน้าร้านนะครับที่นนทบุรีนะครับณตอนนี้ก็
ใช่
มีแบบว่าครบเลย เข้ามาหยิบจับนะครับรวมถึงเจ้าตัวนี้นะครับ
โอ
ตัวนี้นี่แบบว่าอยากโปรโมทเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
้ อยากใช่ใช่ใช่
ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับลูกค้าเนาะ ของเพิ่งเข้าวันนี้อาจจะโดนจองไปแล้ว
ครับผม
จำนวนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยกระแสดีมาก
ครับ นี่หนูว่าจะซื้อไว้สักอันสองอันอยู่ค่ะพี่แพน
ๆ
ไม่ใช่อะไรนะคะน่ารัก
น่ารักใช่ครับเนาะ
ใช่ค่ะมันน่ารักมากนะคะลูกค้า
อืม
คือเหมาะแก่การเป็นของสะสมก็ได้นะหรือว่าเนี่ยช่วงนี้นะคะจะปีใหม่แล้วเนาะก็คือลูกค้าเนี่ยก็คือไปแจกก็ได้นะคะมันน่ารักมาก
อืม ใช่ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ใช้งานใช้ประโยชน์ได้จริงเนาะ
ใช่ครับตัวระดับน้ำนี่ก็ใช้ได้จริงด้วย
ใช่ค่ะจิ๋วแต่แจ๋วเนาะ
อืม
ราคาก็น่ารักมาก
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็สีสันมันเหมือนแหละใสๆ
สวยๆ
แล้วก็นี่
เรียบ เรียบหรูดูแพง
ใช่แล้ว
นะครับ
นะคะ แล้วก็นี่
เรียบ เรียบหรูดูแพง
ใช่แล้ว
นะครับ
นะคะห้อยกับ พวงกุญแจหรือจะห้อยกับ
อืมครับผม
ครับผม
นะครับ
รีบมาจับจองนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัด
อืม
ใช่
นะครับ รีบมาเลยครับลูกค้าเนาะ ครับผม
เหมือนบ้านฟ้าจะ
บ้านฟ้าดับใช่ไหมครับ
เพี้ยนเพี้ยน
แต่จอจะ บางทีผมไป ลองย้อนดูอย่างเงี้ยเนาะก็มีช็อตที่แบบว่ากระตุกนิดนึงนะครับ ใช่ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมนะครับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ type 70นะครับ
ครับผม
70นะครับเดี๋ยววันหน้านะครับเรามาขยับรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
คือตัว Stabila เขาก็พัฒนาไม่หยุดนะครับอันนี้เราก็เริ่มที่ตัว มาตรฐานก่อน
อ่า
ใช่ครับเดี๋ยวจะมี
ค่ะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเป็นตัวอะไรแล้วก็ลูกค้ารอติดตามได้เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับหน้าร้านสาขานนทบุรีนะครับ ก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณบ่าย